โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ อยู่ผม nackmache ใน Minigame อีกแล้ว โอเค วันนี้อยู่ใน Minigame ชื่อว่า Warlord นะฮะ เป็นเกมคล้ายๆ แนว ต่อสู้นะเป็นแบบยึดธงอะยึดธงนะ โอเค ผมเล่นมาแล้วตาหนึ่งพอจะรู้แล้วมันต้องทำยังไงมั่งนะ แต่ว่าก็ยังไม่ชินกับการกดใช้ skill ของตัวผมสักเท่าไหร่นะ ผมเลือกเป็น Berserker นะ เป็นนักดาบในตานี้ อยู่ทีมแล้วเนี่ย เอาอยู่ทีมน้ำเงินเฉยเลย โอเคทีเมื่อกี้เข้ามาเพิ่งอยู่ทีมแดง เวเวอร์โอเค มา8 7 6 5 4 3ไปประตูนู้นนะคนเยอะ โอเคลงกันเลยครับ เพื่อนผมกำลังวิ่งนะ แต่ใครหลายคนจะขี่ม้ากันผมจะไม่ขี่นะ ผมมีม้านะแต่ผมยังไม่ขี่ ผมว่าผมจะ ไปสู้เขาก่อนนะ ใช้ตัวเปล่าเดี๋ยวขี่ม้าผมเคยขี่แล้วมันแหลกมากนะ เสียงอะไรวะเนี่ย โอเค เขาสู้กันแล้วครับสู้กันแล้วสู้กันแล้ว Ground Slam เข้าไปหนึ่งทีไปหนีไปไหนโอเคลุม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 นั่นแหละนั่นแหละลุมมันลุมมันเออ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 ลุมมันเออตีตีเข้าไปตีไปตีไปผมไม่รู้หรอกใครเป็นใครตีเข้าไปตีเข้าไปโอ้โหโดน Ground Slam เต็ม โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บผมเริ่มเจ็บแล้วผมเริ่มเจ็บผมถอยก่อนโอเคแล้วค่อยกลับเข้าไป โอเค Ground Slam Ground Slam มีคนไปหยิบธงมาแล้วครับมีคนไปหยิบธงทีมนู้นมาแล้ว โอ้โหโดนยิง โดนยิงสายฟ้าอัดตูดตาย โห มันไม่ใช่มันยิงไฟใส่ผม critical 1,600แต่ผมแค่5,000คีมา1,600ไอ้บ้า ธงแดงกำลังมาธงแดงกำลังมาผมไปคุ้มกันคนเนื้อคนนั้นคงคนที่ตอนที่กำลังนอนอยู่ตอนนั้นคงมีนั่นไงธงแดงอยู่นู่นธงแดงอยู่นั่นธงแดงมานี่ธงแดงนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ เออเออ เออเออเรียบร้อยโอเค ไหนอย่ายุ่งอย่ายุ่งกับเพื่อนผมเพื่อนผมมีธงอย่ายุ่งกับเพื่อนผมเพื่อนผมมีธงเอ้ย เอ้ยอ้อยตาย เอ้ย โอเค โอเคมาละ โอ้ย เมื่อกี้ทีมเรายึดธงได้นะอันหนึ่งแต้มนำไปตั้ง300กว่า สุดยอด เฮ้ย เนี่ยมีคนหยิบธงได้แล้ว หยิบธงได้แล้ว คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกันอยู่ไหนวะ ไหนใครหยิบธงได้ไม่รู้อะนี่สู้พาลาดินก่อน พาลาดินพาลาดิน โอ้ยตีแรงจังวะนี่ก่อน ไม่มีเพื่อนเลยแถวนี้ โอ้ย โอ้ยแล้วใครเป็นคนนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เอาเราธงอยู่เอาเราธงอยู่ตึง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  อย่ามายุ่งกับเพื่อนผมอย่ามายุ่งกับเพื่อนผม ออกไป ออกไป ตาย เนี่ยธงวิ่งไปแล้วธงวิ่งไปแล้ว ทันไหมเนี่ยธงมันจะตายแล้วในเลือด ธงจะตายอยู่แล้วฮิวสุดยอดเก็บของได้ทันเวลาโดนไล่อยู่โดนไล่อยู่ เร็ว คุ้มกันไปคุ้มกัน ไปคุ้มกัน ธงอยู่ทางนู้น โอ้ยธงอยู่ทางนู้นธงอยู่ทางนู้น โอ้โห ธงทำไมธงมันโดนลุมนัวกันวะเนี่ยอย่าตายอย่าตายอย่าตาย อย่าตายเพื่อนโอ้โหตายจนได้ อะไรวะ อะไรวะ ฆ่าธงทำไมฆ่าธงทำไมนี่มันหน้าฐานแล้วนี่มันหน้าฐานแล้วนะเนี่ย เกือบได้แล้วอะ โอ้โห โอเค คราวนี้ผมจะแอบไปหยิบธงมันอะไรวะเนี่ย อ๋อเสาโอเคผมแอบไปหยิบธงมันแบบเนียนๆแล้วกัน ในตอนนี้ แต้มเรายังนำอยู่ตั้ง200กว่า270อ่ะ อีกแค่9นาทีเองผมว่าน่าจะพอสู้ได้อยู่นะแต่มันยึดธงเราธงเดียวแต้มมันก็ทันเราแล้วล่ะความจริง ธงมัน250แต้มมั้ง โอเคโอเคถ้าฆ่าคนน่าจะได้สัก10แต้มถ้าจำไม่ผิดแต่ว่า ตอนนี้ไม่มีใครเห็นผมไม่มีใครเห็นผม ใช่ไหมแถวนั้นไม่มีใครเลย แถวนั้นไม่มีใครเลยโอเค ไป let's go คงไม่มีใครเดินมาทางนี้เป็นแน่แท้ ผมจะ โอ้ยแหลกแหลกอย่าพึ่งแหลกอย่าพึ่ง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 ตอนนี้เรากำลัง stealth อยู่นะไม่ได้ stealth หรอกวิ่งไปดื้อๆอย่างนี้นั่นแหละแต่ว่า วิ่งไปแบบอย่าให้ใครรู้โอเคในเมื่อเขาสู้อยู่ทางนั้นเรามาทางนี้นะครับ เรามาทางนี้ไม่มีใครเห็นผม ไม่มีใครเห็นผมเอ้ามันหยิบธงมาแล้วเหรอ มันหยิบธงไปแล้วครับโอ้โหผมไม่เห็นหรือว่าหยิบไปตั้งนานแล้วแต่ผมไม่เห็น ไม่รู้อะตอนนี้ธงเรากำลังวิ่งไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ผม ไปคุ้มกันเดี๋ยวผมหาเขาจะโอ้โหเสียเวลาวิ่งตั้งนานลืมดูว่าธงขโมยไปแล้ว ผมยืนเฝ้าตัวนี้ดีกว่า เผื่อมันเอาธงฟ้ากลับมาใส่ธงมันเราจะได้นั่น นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ถ้ามันเอาธงฟ้ากลับมาเมื่อไหร่ล่ะเราก็ฆ่ามัน อย่างนั้นอย่างนั้นแหละเอ้ย ตายตายยัง ยังเหรอเนี่ยทีมแดงอยู่เนี่ย ผมอยู่ทีมฟ้านี่หว่าเออโถเออ เอ้ยเออ ก็ลืมไปนึกว่าเป็นฐานเรา โห ตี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  ตีไปดิตีสิตีสิตีไปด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 ิ ตีไปดิตีไปดิ เออ สุดยอด ค่า4ตาย5เอ้ยค่า4ตาย4 assist 5ใครอีกวะเนี่ยใครเกิดตัวนี้อีก ไม่รู้ว่าผมตีมั่วไปหมดอะผมตีมั่วหมดอะตีตีไปตีไปดิตีไปดิ โอ้ย ธงเมื่อไหร่จะถึงบ้านวะธงธง ธงอยู่ไหนธง ธงมันถืออยู่ไหนวะผมอยากไปหาธง ไอ้คนถือธงอะอยู่ไหน บ้านถือยัน <laughs> 70% แล้วเนี่ย ไปดูดิ มันสู้อยู่นะ นัวนัว นัวนัวเนียนัวเนีย นัวเนียนัวเนียนัวเนีย ข้างหลังข้างหลังหลังเข้าหลังเข้า โอเค ใครวะ ใครถือธงอะ ไอ้นี่ไอ้บ้ามันไม่เอาธงไปใส่วะ มันเอาธงมาทำอะไรเนี่ย เอ้ย ถือธงเนียนอยู่นี้เลยเดี๋ยวผมก็มาฆ่าตายหรอก ไอ้บ้า นั่นไง โอเค โอเคธงเรากลับมาแล้ว ธงมันเก่าแล้วธงเราธงมันก็เข้าไปแล้วด้วยสุดยอดเออกว่าจะรู้เรื่องไอ้หัวเป็ดปะโถ ไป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 อุตส่าห์ถือธงไว้ตั้งนานโอเคเราเก็บ speed ไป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  มันจะมาเอาธงเราแล้ว เออสุดยอด ตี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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เลือด1,000เลือด1,000 1,000ใช่ไหม1,000โอเคไป ไปธงแดงธงแดงกลับมาแล้ว700ต่อ200สุดยอด แต้มสวยงามมากตานี้ ชนะฉลุยโอ้โหเห็นใครมาใครขี่ม้าใครจะแลกใครจะเนียนใครจะเนียนฮะฮะเนียนเหรอเนียนเหรอไม่ได้แล้วงั้นอ่ะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อย่าหวังนะเพื่อนอย่าหวังเลยเพื่อนเลือดเหลือตั้ง 4,000 นะเลือดเหลือตั้ง 4,000 จะกลัวอะไรอ่ะ หนีเราทำไมนายเลือดเหลือเยอะ เลือดนายก็เหลือเยอะไม่ต้องหนีเราหรอก ไม่โดนเลย เออยิงเข้าไปยิงเข้าไป ตีตีตี ตี600แล้ว600แล้ว100 จะตายไหมเนี่ยไอ้นี่ โอ้ย รีชาร์จตาย สวยงามสวยงาม โอ้ยโดนฆ่าโดนเมาลองฆ่า ค่า4ตาย5 assist 8แต้มสวยกว่าตาแรกเยอะตอนผมเล่นตาแรกค่า0ตาย0ค่า0ตาย10 assist 0โอ้ยแต้ม700ต่อ200 4นาทีผมว่ายังไงก็ชนะ แลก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 เอาธงแดงโดนขโมยแล้วนี่หว่าธงแดงอยู่ไหนกัน อ่ะไม่อะไรตามเพื่อนไป เอ้านี่ฝ่ายแดงฝ่ายเราอยู่นี่ไงธงแดงอยู่นู่น นู่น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  คุมกันคุมกันคุมกันไหนเขาไปเจอใคร เจอใครไหมเจอใครไหมไม่เจอวิ่งเฉลุยอ้าวเจอได้มานี่ไงอยู่นี่ ทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผม ทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผม เออ กลับไปกลับไป กลับไปกลับไป โอ้ย ตาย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  โดนแล้วโดนอีกทีนึง โอ้สุดยอด assist 9ได้แต่ assist โอเคชนะ จบแบบ ว่องไวมาก10นาทีเอ้ยก่อน10นาทีแค่7นาที ตาที่แล้วตั้ง20นาที โอ้ย GG GG เย้ แต้ม 1,000 ต่อ 200มัน เหมือนไม่ค่อยจะสนุกเลยอย่าง Warlords นะเขาเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้นะ โอเค จบแล้วบ๊ายบายครับเจอกันครับ เดี๋ยวมาเล่นต่ออยากให้เล่นมินิเกมแต่เซิร์ฟนี้มินิเกมเป็น10 20มินิเกมอยากให้เล่นอันไหนเข้ามาดูเดี๋ยวเล่นให้นะครับ บ๊ายบาย